ครั้งสุดท้ายที่ใจฉันสั่น มันแปลว่าฉันกำลัง
ขออนุญาตนะครับ ว่าไงพี่โย
สยามมิตรฟิล์มอ่ะเขาโทรมานัดให้เราเข้าไปคุย ฉันพยายามถามแล้วนะว่าเป็นเรื่องอะไรอ่ะเขาก็บอกเดี๋ยวจะรอคุยพรุ่งนี้ทีเดียว เขาจะยกเลิกสัญญาไม่ทำแอนิเมชันกับเราเปล่าวะ
ทำไมพี่
ก็แกเล่นมีข่าวขึ้นหน้าหนึ่งกับแพททุกวันแบบนี้ใครเขาจะอยากลงทุนกับเราอ่ะ สงสัยมันถึงเวลาแล้วว่ะไอ้โน้ต
เวลาอะไรครับ
ก็เวลาอวสานของบริษัทเราไง
นี่ครับกิ่งแก้ว
ตั้งแต่เกิดเรื่องยอดขายของเราก็ตกทุกสาขาเลยครับ บางสาขาลูกค้าเอาสเปรย์ไปพ่นทับคัทเอาท์ของสองคนนี้ด้วยนะครับ หลายสาขาถูก cancel order ครับ นี่ครับ ตัวเลขมูลค่าความเสียหายที่ประเมินได้ครับ
แล้วแบบนี้คุณแพทย์กับคุณโน้ตจะมีเงินจ่ายเราหรอครับ เงินตั้งมากมายขนาดนี้
ทุกบาททุกสตางค์ฉันจะฟ้องเอาคืนจากคู่รักแห่งปีจอมปลอมให้หมด
คุณกิ่งแก้วคะ มีแขกมารอพบค่ะ
ให้เขารอก่อน
แต่ว่า
คุณนันท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอเวลาผมคุยกับท่านรองประธานสักครู่นะ
ครับ
ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมเลย
กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ไฟลท์เพิ่งลงเมื่อคืน
แล้วลูกมาด้วยเปล่าคะ
เขาไปเที่ยวกับเพื่อนๆที่แกรนด์แคนยอน
คงจะเป็นเรื่องด่วนมากคุณถึงกลับมาฉุกละหุกแบบนี้
ที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ว่าคุณบริหารบริษัทเราได้ดีนะ แต่ครั้งนี้ผมว่าคุณกำลังจะตัดสินใจผิด
เท่าที่ฉันจำได้ ฉันตัดสินใจผิดแค่ครั้งเดียวในชีวิตฉัน
ผมก็เหมือนกัน ผมไม่เห็นด้วยนะ ที่คุณจะฟ้องเด็กสองคนนั่น ผมรู้ดี ฝ่ายหญิงกำลังตกเป็นข่าว แต่ฝ่ายชาย เอาเป็นว่า ผมไม่อยากให้เขามีคดีติดตัว
หมายความว่าไง
นี่ตั้งแต่เจ้าหนูมวยไทยแล้วเขาได้ลุกไปไหนบ้างไหมเนี่ย ชุดยังชุดเดิมเลย
บ่ายสองแล้วเชิญเลยค่ะ
อะไร
ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์รุ่นซัมซุงเหมือนกันแต่ว่าอยู่คนละบริษัทกัน
อ่าอ่า
ครับก็
อ้าวสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีเชิญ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 นั่งก่อนนั่งก่อน <laughs> ช่วงนี้ดังอยู่แล้วนะ ผมเห็นคุณในทีวีเกือบทุกวันเลย แล้วอย่างเงี้ย จะมีกระจิตกระใจทำงานเหรอ
ไม่ต้องเป็นห่วงครับโน้ตเนี่ยแยกแยะเรื่องงานเรื่องส่วนตัวได้ครับ
อย่างนั้นก็ดี <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวคุณรอ partner ผมแป๊บหนึ่ง เขาเพิ่งกลับมาจากอเมริกาเขาต้องการจะคุยคุณด้วยตัวเอง เชิญครับ อ้าวคุณอนันต์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> นี่คุณอนันต์ภัทรพลกุล partner ใหญ่ผมที่อเมริกา
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คุณโน้ตเป็นผู้สร้างสาวน้อยขาลุย
ครับ
อ๋อตามสบายตามสบาย
เชิญนั่งนั่ง
อ่า คนนี้นี่เองนะ ผมได้ดูงานของคุณที่เฮียส่งไปให้ดูแล้วนะ แล้วผมก็ส่งต่อให้ทีมงานที่อเมริกาได้ดูแล้วด้วย ทางนู้นตื่นเต้นกันมากเลย
ยังไงนะครับ
ถ้าจะเทียบเรื่องความเนียบของงานเนี่ย งานของคุณก็อาจจะ สู้คนที่โน่นไม่ได้นะ แต่สิ่งที่คุณมีก็คือความจริงใจ ในการถ่ายทอดงานของคุณออกมาในตัวการ์ตูนนะ มันทำให้คนดูเนี่ย รู้สึกได้ ถึงจิตวิญญาณในความเป็นตะวันออกที่มัน ละเอียดอ่อนมากๆ ซึ่งมันก็ตรงกับสิ่งที่คนที่นู่นกำลังโหยหาอยู่พอดี นี่ผมประชุมกับสตูดิโอที่ฮอลลีวูดแล้วนะ สรุปกันว่า เรา ตกลง อยากจะ ร่วมงานกับคุณ และเราอยากจะลงทุนทำแอนิเมชัน สาวน้อยขาลุย คุณจะว่าไง
นี่คุณไม่ดีใจเหรอ คุณกำลังจะ go inter นะจะบอกให้ ดีใจด้วยนะคุณโนตคุณโย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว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 ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องที่คุณกำลังจะถูก Inspire Furniture ฟ้องร้องในข้อหาผิดสัญญาเนี่ย คุณจะไม่ถูกฟ้องนะ
ทำไมครับ
เอ้าก็อินสปาเฟอร์นิเจอร์นะ คุณอนันต์กับคุณกิ่งแก้วเป็นผู้ก่อตั้งตั้งแต่สมัยแต่งงานกันอยู่อะ
แต่เราแยกทางกัน ผมเลยยกอำนาจบริหารให้กิ่งแก้วเป็นผู้ดูแล คนไม่ค่อยรู้เรื่องนี้หรอก จริงๆแล้ว ผมเป็นคนถือหุ้นใหญ่
ขอบคุณมากครับขอบคุณไม่พอกราบกราบเลยดีกว่าขอบคุณมากครับผมโอ้
โอ้ ไม่เป็นไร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 
โอ้
ยินดีนะ เราจะร่วมมือกัน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณเฮียโต้เลยครับ โอ้ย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 
มานานหรือยังแพท
สักพักนึงแล้วล่ะ นานแค่ไหนแล้วอะ ที่แพทไม่ได้นอนกอดโน้ตแบบเนี้ย
เหงาแล้วแพท ถ้าไม่อยากอยู่ที่คอนโดคนเดียว มาอยู่ที่นี่ก็ได้นะ
อย่าให้แพทต้องรบกวนโน้ตเลยเนาะ อีกหน่อยโน้ตก็จะโกอินเตอร์ จะต้องทำงานหนักแล้วนะ ตลกดีเนาะ สุดท้ายแล้วแอนิเมชันของโน้ต คือสิ่งที่ช่วยชีวิตเรา แอนิเมชันที่แพทเคยเห็นว่ามันกะโหลกกะลา วันนี้ แพทก็เลยมีของขวัญจะมาขอบคุณโน้ต
อะไรอะแพท
หลับตาสิ ลืมตาได้แล้ว พอหมดเรื่อง Inspire Furniture อะ แพทก็ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วล่ะ แพทให้เพื่อนแพทที่ชิคาโกติดต่อหมอไว้ แพทจะพาพี่ฮันนี่ไปรักษาที่นู่น
แล้วแพทจะอยู่กับใคร แล้วแพทจะดูแลพี่ฮันนี่คนเดียวได้ยังไง
พอได้แล้วนะโน้ต เลิกคิดถึงคนอื่นสักที ต่อจากเนี้ย แพทจะดูแลตัวเอง ส่วนโน้ต มันก็ถึงเวลาแล้ว ที่โน้ต จะกลับไปดูแลความรู้สึกตัวเองบ้าง กลับไปหาเขานะโน้ต ที่คุณจูนเขามาช่วยเราสองคนน่ะ ไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นคนจัดงานแต่งให้เรา แต่เพราะเขา อยากเห็นคนที่เขารักมีความสุข เขารักโน้ตมากนะ เขาควรที่จะได้เป็นคนที่ดูแลโน้ต แล้วถ้าโน้ต ต้องดูแลใครสักคนไปตลอดชีวิต คนคนนั้น ก็ควรที่จะเป็นคุณจูน คนที่โน้ตรัก
เนิ่นนานเท่าไร กับชีวิต สีเทา เดินบนความเหงา แบบจุดหมายไม่มี แค่หายใจไปให้หมดวันไรฝันมานานจนวันนี้เหมือนโชคยังมีที่ฉันได้เจอกับเธอโอ้ โลกของฉันที่เคยว่างเปล่า